สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ Huawei Y7 Pro 2019 นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Huawei Y7 Pro 2019 เนี่ย มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลยนะคะ และทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวเนี้ยนะคะ อ้าออกมาเลย ขนาดปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้แบตบวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อันนี้เป็นตัวที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่นะคะ สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่มันจะเรียบนะคะ แล้วมันก็จะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เซลล์เสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เวลาชาร์จก็ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ขึ้นชาร์จนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบตเตอรี่ของ Huawei Y7 Pro 2019 นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ